นอกจากเลี้ยงมดแล้วทุกคนเลี้ยงอะไรกันบ้างครับ
คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเผื่อว่าเป็นการป้ายยาผมไปในตัวผมจะได้ลองไปจัดมาบ้าง
นอกจากเรื่องมดที่เป็นคอนเทนต์หลักของ Tatory แล้วเนี่ยครับผมก็ได้ลองเลี้ยงเจ้า isopod มาครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมชอบมาก นอกจากมดและ isopod แล้ววันนี้เราจะมาลองเลี้ยงทารันทูล่ากันบ้างครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าพวกเขาจะมีความน่าสนใจมีความน่ารักสู้เจ้า isopod กับเจ้าพวกมดน้อยได้หรือเปล่า
ทุกคนคงจะรู้จักทารันทูล่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่รู้จักครับ เพราะงั้นในวันนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักก็มาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะครับทารันทูล่าเนี่ยครับเป็นสัตว์เลี้ยง exotic ประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยครับ ด้วยสีสันและรูปร่างที่น่าหลงใหล ในต่างประเทศนิยมกันมากเลยครับ แล้วก็มีสายพันธุ์ต่างประเทศมากมายที่คนไทยเรานิยมเลี้ยงกันมากๆ
ในไทยเราเองก็มีทารันทูล่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะเรียกว่าเขาว่าบึ้งครับมีหลักๆอยู่4สายพันธุ์ด้วยกันครับ
หนึ่งคือบึ้งดำครับเป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดในประเทศไทย พวกเขาจะขุดรูอยู่บนโพรงดินครับแล้วก็ออกหากินในตอนกลางคืน มักจะดุแล้วก็เกลี้ยวกล่อมครับแต่ว่าเกลี้ยวกล่อมแค่ไหนก็ไม่รอดครับมันก็ถูกชาวบ้านจับไปทำเป็นอาหารประจำครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามีเนื้อสัมผัสและรสชาติแบบปูครับฮะ2บึ้งน้ำเงินครับมีสีสันสวยงามสีน้ำเงิน ลักษณะเด่นก็คือมีขาออกเป็นสีน้ำเงินครับเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเลยครับ3บึ้งลายหรือว่าบึ้งม้าลายครับมีลักษณะเด่นก็คือมีขนสีขาวสลับกับดำครับโคตรเท่แล้วก็พบได้น้อยที่สุดในประเทศไทยครับก็หายากกว่า2ตัวบนแล้วก็มีความเกลี้ยวกล่อมน้อยกว่า2ตัวบน แต่ว่าไม่รู้จะเป็นมิตรไหมนะต้องลองเลี้ยงดูครับ4บึ้งน้ำตาลครับก็ตามชื่อเลยเพราะว่าเขามีขนสีน้ำตาลปกคลุมตามตัวนั่นเองอาศัยอยู่ตามโพรงดินครับมีลักษณะเกรี้ยวกราดแล้วก็ดุร้ายเหมือนตัวอื่นๆฮะสรุปเกรี้ยวกราดหมดเลยนะครับเนี่ย
โดยเจ้าทารันทูล่าหรือว่าบึ้งเนี่ยครับเป็นสัตว์ขาปล้องจำพวกแมงมุมกลุ่มหนึ่งครับ
จัดอยู่ในวงเตราโพซิเด
สะกดผิดแน่นอน
เป็นแมงมุมที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโบราณกว่า350ล้านปีมาแล้วครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างร่างกายน้อยมากจัดเป็นแมงมุมชนิดหนึ่งที่มีสายพันธุ์เก่าแก่อย่างมากเลยครับเป็นไงครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงหรือว่าไม่เคยรู้จักรู้สึกเป็นไงบ้างครับน่าหลงใหลหรือว่าน่าขนลุกดีล่ะซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกทั้งสองอย่างนี้เลยครับเพราะงั้นวันนี้เราจะมาลองเลี้ยงเจ้าทารันทูล่ากันครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเปิดกล่องกันเลยครับ มาครับทุกคนเปิดกล่องกันกล่องไม่ใหญ่มากนะครับเล็กกำลังดี เจอตัวน้องแล้วครับโอ้โหทำไมมันดูน่าอึดอัดจังครับด้วยความที่การขนส่งเนี่ยครับต้องระวังการที่เขาถูกโยนไปมาก็เลยต้องอัดอยู่ในกล่องที่มีขนาดพอดีตัวเขาแบบนี้ครับดูสิครับทุกคนทำขาดุกดิกด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ เปิดกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะเปิดต้องเตรียมกระปุกเลี้ยงก่อนครับขนาดประมาณนี้ก็คงใช้กระปุกที่มีอยู่ได้ไม่ได้ใหญ่มากมายและนี่คือกระปุกเลี้ยงในวันนี้ครับผมจะรองพื้นด้วยดินพีทมอสนะครับใส่ให้ดินมีความสูงประมาณเกือบ1 เซนติเมตรครับโดยผมจะใส่เศษไม้ลงไปครับซึ่งมีลักษณะเป็นโพรงสามารถมุดสามารถแอบได้ครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าครับเอาไว้ให้เขาดื่มกินโอเคพร้อมแล้วครับขอบอกเลยนะครับว่านี่เป็นการพบกันครั้งแรกของผมกับแมงมุมทารันทูล่าซึ่งเสน่ห์ของเขาก็คือขนที่ปกคลุมตามร่างกายสีสันที่สวยงามแล้วก็ขนาดที่มีค่อนข้างใหญ่ครับซึ่งนี้เป็นไซส์ที่แบบว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับเจ้าของเก่าเขาบอกว่าน้องมีอายุประมาณ8เดือนครับด้วยประสบการณ์การเปิดกล่องมดมาหลายกล่องนะครับผมเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้กลัวสักเท่าไหร่ก็เลยมา ลองดูเลยละกันเปิดเลย และทันใดนั้นเองน้องไต่ขึ้นมาครับผมตกใจมากครับโอ้โหคือแบบสังเกตนะครับว่าผมก็มือสั่นๆๆอยู่ฮะด้วยความที่ไม่เคยเห็นแบบตัวเป็นใกล้ขนาดนี้แล้วก็ด้วยความที่กลัวประมาณหนึ่งด้วยครับคือมือสั่นมากครับสังเกตคือความจริงแล้วในการที่เราเขี่ยแมงมุมหรือว่าเขี่ยมดหรือแมลงต่างๆเนี่ยเราไม่ควรใช้ที่คีบนะครับเราควรใช้เป็นพู่กันแต่ว่าด้วยความที่ในตอนนั้นผมตกใจมากก็เลยเผลอใช้ที่คีบไปแต่ก็พยายามเบามือที่สุดครับกลัวน้องจะเจ็บโอเคครับเราย้ายเข้ามาในรังใหม่กันเรียบร้อยแล้วสีเขาสวยมากเลยครับเขามีลักษณะตัวเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีตรงขนตรงปลายขาที่เป็นสีออกว่าเป็นน้ำตาลส้มๆบางๆแล้วก็เฟดกับที่ปล้องขามีสีออกเข้มๆโอ้โหโคตรเท่เลยฮะเป็นความน่ารักในความน่ากลัวจริงๆครับตอนนี้ผมก็นั่งดูเขาอย่างใกล้ๆเลยครับคิดว่าอีกหน่อยผมคงจะหายกลัวไปเองครับเพราะว่านี่มันแค่ช่วงแรกเลยอาจจะตกใจบ้างนิดๆหน่อยๆ หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางผมก็เลยถ่ายรูปน้องไปอวดเจ้าของเก่าหน่อยครับเขาก็เลยบอกผมว่าให้ผมคีบทิชชู่ออกได้เลยครับเพราะว่าน้องอยู่ในช่วงที่กำลังจะลอกคราบเขาไม่กัดแล้วก็ไม่วิ่งแน่นอนผมก็เลยโอเคสบายใจหน่อย
ส่งผลให้การคีบทิชชู่ของผมเนี่ยไม่ดูล็อกแลกแล้วก็รีบจนเกินไปครับทำให้เกิดประสิทธิภาพในการเก็บทิชชู่ได้อย่างดี
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
สำหรับเรื่องการ set up รังก็มีแค่นี้เลยครับแค่มีดินมีขอนไม้แล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็ให้อาหารเขาทุกๆ1สัปดาห์หรือว่าแล้วแต่ช่วงวัยช่วงอายุของแมงมุมตัวนั้นๆครับก็โอเคแล้วตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเตรียมตัวลอกคราบครับตัดภาพไปตอนลอกคราบกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่มาถึงวันแรกครับผ่านไปราวๆ1สัปดาห์ตอนนี้เขาลอกคราบออกมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหดูสีที่ตัวเขานั่นสิครับโหโคตรสวยเลยฮะ ว้าว คราบนี่ดูเล็กไปเลยครับไม่แน่ใจว่าลอกคราบออกมาแล้วคราบมันจะเหี่ยวหดก็เลยเล็กลงหรือว่าคราบมันเท่าเดิมแต่ว่านี่คือขนาดใหม่ที่เขาใหญ่ขึ้นกันแน่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผ่านไปประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวผมค่อยมาให้อาหารครับเพราะว่าช่วงที่เขาลอกคราบใหม่ๆเนี่ยเขายังต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่ยังไม่อยากให้เราไปกวนไปยุ่งมากไปดูช่วงที่เขาสมบูรณ์แข็งแรงกันเลยดีกว่าครับตัดภาพไปอีก 3-4 วันฟรึบเป็นไงครับสวยสง่าเลยใช่ไหมล่ะเจ้าของคนเก่าบอกผมไว้ว่าน้องเนี่ยครับยังเด็กมากก็เลยไม่สามารถดูเพศได้แต่ว่าเขามีโอกาสถึง 80% เลยนะครับที่จะเป็นเพศเมีย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาดูจากอะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ ผมสงสัยสงสัยเลยฮะ และเมื่อเธอเป็นเพศเมียนะครับ แล้วก็เป็นแมงมุมนอกเนี่ยครับ ผมขอตั้งชื่อให้เธอว่าซาร่าละกันครับ ซาร่าเธอคือแมงมุมทารันทูล่า Golden Knee ครับ โดย golden เนี่ยครับมาจากสีทอง ส่วน knee ก็คือหัวเข่า รวมกันเป็นแมงมุมหัวเข่าทองคำครับ โอ้โห อย่างเท่เลยครับซาร่า
แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ เชื่อไหมครับว่าแมงมุมเพศเมียนะครับมีอายุได้ถึง 20-30 ปีเลยครับ โอ้โห แต่ตัวผู้เนี่ยมีอายุได้เพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นครับ เพศเมียนี่มีอายุยาวนานอย่างกับนางพญามดเลยนะครับเนี่ย
ผ่านมาประมาณ 4-5 วันแล้วครับ หลังจากที่ลอกคราบวันนั้น เราจะมาลองให้อาหารน้องๆกันดีกว่าครับ ว่าเขาจะอยากกินหรือเปล่า โอเคครับ สรุปว่ายังไม่หิวครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าน้องร่างกายแข็งแรงเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับ พวกคลิปยิบย่อยหรือว่าพวกคลิปอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมมักจะลงในช่องทาง TikTok เป็นหลักครับ ส่วนมากจะลงวันเว้นวันครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปติดตามกันไว้ได้นะครับ จะมีอัปเดตให้ดูบ่อยๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องคนไหนนะครับมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงทารันทูล่าก็อยากจะแนะนำผมเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมจะได้เลี้ยงเจ้าซาร่าออกมาให้ดีที่สุดเลยครับและคลิปหน้าอยากให้ผมลองเลี้ยงอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ดูนะครับและข้อมูลส่วนใดที่ผมบอกไปก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์แก้สิ่งที่ถูกไว้ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังดูที่ยังติดตามกันอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปเจอกันนะครับ